บริษัท เวก้า เนเจอรัล จำกัด บริษัทรับผลิตสร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง อาหารเสริมครบวงจร One Stop Service นับว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับ Top สาม ของประเทศไทย ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม ได้เข้าร่วมงานแสดงสินค้า Exhibition ออกบูธในงาน COSMOPROF CBE ASEAN BANGKOK สองพันยี่สิบสาม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ พี ห้าสิบเจ็ด ภายในงานได้จัดขึ้นทั้งหมด สาม วัน สิบสี่ถึงสิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา
เป็นเป็นเกียรติมากเลยค่ะ ที่ได้มาเป็นตัวแทนของ Ulthera นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่แอนได้ใช้ตั้งแต่แอนเข้าประกวดอยู่แล้ว แล้วเป็นอะไรที่ใช้ดีมากๆเลยค่ะก็ต้องแนะนำให้ทุกคนมาลองมาลองใช้ดู
ก็อยู่แล้วค่ะเป็นเกียรติอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่แม่ปุ้ยบอกเลย ไม่มีผลิตภัณฑ์ไหนหรอกที่ใช้แบบสองสามวันแล้วจะได้ผล แต่ว่าพวกเราลองแล้ว แล้วก็อยากจะแชร์ให้ทุกๆคนได้ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ
ออทูราก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะ แล้วก็ทุกวันนี้นิชาก็ยังใช้อยู่นะคะ ตั้งแต่เข้ากองมาจนออกกองมานะคะ ก็ยังใช้อยู่เชื่อว่าไว้ใจได้แน่นอน สามร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราการันตีค่ะ
ค่ะก็จะเล่าให้ฟังก่อนนะคะ ว่าแอนเป็นคนที่ผิวแห้งมากเลยแล้วชอบตากแดด ชอบเล่นกีฬา ชอบ นู่นนี่แล้วก็ไม่ไม่ค่อยดื่มน้ำเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าพอมาใช้ซีรั่มแล้วก็ face wash แล้วก็ครีมบำรุงผิวของ Ulthera นะคะแอนเหมือนแบบ ผิวแอนชุ่มชื้นมากขึ้น แล้วก็เหมือนดื่มน้ำประมาณประมาณ แปด ลิตรนะคะ แปดแก้ว แปดแก้วอ๋อแปดแก้ว แปดลิตร ใช่ค่ะก็อยากแนะนำให้ทุกคนมาลองดูนะคะ ก็มามาเป็นแบบครบเซตเลย ก็คุ้มจริง ๆ ค่ะ ลองดูลองทั้งเซตแล้วก็ค่อยมาแท็กแอนแล้วก็แท็ก Ulthera ด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างชอบไหม แล้วทาง สั่งก็มีมีหลายมีหลายทาง
ช่องทาง
ช่องทางค่ะ หนูต้องถามเพราะว่าหนูไม่ค่อยติดตามพวกข่าวข่าวตอนนี้หรือว่าพวก gossip ต่างๆ เพราะว่าตอนนี้เรื่องเวลา train เนาะแล้วก็ เอาเวลามาโฟกัสในของตัวเอง แต่ว่าตอนแรกไม่ไม่เชื่ออยู่แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นทางกองก็จะจะรู้ตั้งแต่แรก แต่ว่าเราก็เชื่อว่าถ้ามีอะไร official ออกมาทาง MUT ที พี เอ็น แล้วก็ Miss Universe จะประมาประกาศให้ทุกคนอยู่แล้วค่ะ หนักเลยค่ะ เมื่อวานเพิ่งได้เรียนคลาสแรกของซาลซ่า การเต้นแล้วก็ใช้สะโพกมากขึ้น ก็เรียนรู้หลายอย่างใหม่ ๆ แล้วก็พัฒนาตัวเองทุกวันอยู่แล้วค่ะ มีการเดิน การเอ่อเต้น mindset ตอบคำถาม energy ทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ ก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน แล้วก็เพิ่มเสริมทุกอย่างที่เรามีแล้วค่ะ ชอบมากในเรื่องของ diversity แล้วก็ inclusivity มาก ๆ เลยค่ะ แอนเชื่อว่าการที่เราเป็น Miss Universe หรือว่าตัวแทน <laughs> หรือว่าตัวแทนของประเทศใช่ไหมคะ อายุของเราไม่ควรที่จะจำกัดความฝันของเรา ซึ่งถ้าใครอยากมาเป็นตัวแทนก็ จะเป็นการแข่งขันที่สนุกมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเรามีอาอายุที่แตกต่างกัน มีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ผู้หญิงจากแต่ละประเทศก็จะมาเรียนรู้ experience ที่หลายคนไม่เคยมี มีหลายคนมาก ๆ เลยค่ะ แต่ว่าอยากให้พี่ลูกเกดมา <laughs> อยากให้แม่เกดมา
ทำไมทำไมอยากให้พี่ลูกเกดกลับมาลงประกวด
เพราะว่าแม่เกดเป็นผู้หญิงที่ strong มาก ๆ เป็น inspiration สำหรับแอน strong independent woman เป็น transformational leader แล้วก็เป็นตัวอย่างที่แอนอยากเป็นเหมือนกัน แล้วแอนเชื่อว่า แม่เกดยังมีไฟในในใจเขาที่จะมาทำเป็นตัวแทนของประเทศ แล้วก็เป็นตัวอย่างของผู้หญิงทุกคนแม่เกดคะ are you ready to do this <laughs> จะทำไหมคะภารกิจของจักรวาล
เอ
เราจะได้ไปจักรวาลด้วยกัน
ออ่ะ
อุ้ยไม่อยาก spoil ให้ใครนะคะ แต่ว่าจะบอกเลยว่า แฟนๆกระเทยจะไม่จะไม่ผิดหวังค่ะค่ะจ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 ะให้ clue นิดนึงนะคะ เรื่องเอ่อเรื่องชุด
อ่า
จะยาวแน่นอนค่ะ แค่แฮชแท็กอันเดียวนะคะ หลานย่าโมโกจักรวาลค่ะ
เออมงสามมาแน่
แน่นอนค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ